ต้นนี้ก็มาใหม่นะคะ เป็นต้นพุทราเด้อค่ะ หรือต้นบักทันบ้านเฮานี่แหละค่ะ เป็นพุทราพันธุ์นมสดนะคะ ปลูกสองต้นค่ะ เลยฝั่งพุ้นออกมาเด้อค่ะ บ่อนนี้ก็สิเป็นสวนพริกเด้อค่ะ พ่อก็ปลูกไว้สามแถวนะคะ บ่อนนี้ก็เป็นต้นอะโวคาโดเด้อค่ะ ปลูกมาน่าสิ 2 ปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสตังค์คนรักเกษตรนะคะ คลิปนี้สตังค์กะสิพาทุกคนมาทัวร์สวนนะคะ ว่าหลังจากที่ได้เจาะน้ำบาดาลไปนะคะ แล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไปนี่ ที่สวนได้มีการเปลี่ยนแปลงอิหยังแน่เด้อค่ะ ได้มีการปลูกพืชอิหยังเข้ามาแน่เด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ แรกนะคะกะสิพาทัวร์บริเวณที่อยู่ใกล้แผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะคะ บ่อนนี้นี่ก็เป็นบ่อนที่พ่อได้มาปลูกไว้นะคะ หลังจากที่เจาะน้ำแล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไปเด้อค่ะ ที่เห็นอยู่บ่อนนี้เด้อค่ะ บ่อนนี้ก็เป็นกกบักฮุ่งเด้อค่ะ ก็เป็นบักฮุ่งคังนะคะ นี่พ่อก็ได้ปลูกไว้นะคะ โตที่ตัดไปก็เป็นต้นโตเมียเด้อค่ะ พ่อก็ตัดออกนะคะ นี่ เป็นกกบักฮุ่งคังไว้เลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่บ่อนนี้เด้อค่ะ บ่อนนี้เป็นต้นลิ้นจี่ค่ะ เป็นลิ้นจี่นครพนมเด้อค่ะ พ่อก็เอามาปลูกแซมกันกับบักฮุ่งนะคะ นี่ พอเจาะน้ำบาดาลไปนะคะ ถ้าหากว่าเฮาเอากกไม้มาปลูกแถวนี้เด้อค่ะ ก็คือบริเวณบ่อนนี้นะคะ อยู่ไกลจากสระแฮงเด้อค่ะ พู้นพู้นค่ะ สระอยู่ทางพู้นพู้นค่ะ แต่พอเจาะน้ำบาดาลปุ๊บ ก็สามารถให้น้ำได้ง่ายขึ้นเลยนะคะ นี่พ่อก็ให้น้ำเป็นผ่านสายน้ำหยดเด้อค่ะ ก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ บริเวณนี้ก็สิมีแค่กกบักฮุ่งแล้วก็กกลิ้นจี่นะคะ บริเวณต่อมาเด้อค่ะ ก็สิเป็นบริเวณที่ทุกคนอาจสิเคยได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะ ในคลิปก่อนๆนะคะ ก็เป็นบริเวณคลองไส้ไก่นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นโตท่อเด้อค่ะ ที่สูบผ่านมาจากท่อน้ำบาดาลนะคะ นี่ก็สิไหลใส่โอ่งนะคะ โอ่งก็สิล้นมานะคะ ล้นมาผ่านคลองไส้ไก่นะคะ นี่ก็บ่มีหยังมากเด้อค่ะ พ่อก็ปลูกผักไว้บริเวณขอบคันนานะคะ คันนาบ่อนนี้เด้อค่ะ ก็ใหญ่ขึ้นมาแน่เด้อค่ะ เนื่องจากลุงนี่ได้มาไถนาบ่อนนี้ค่ะ แล้วก็ดันดินขึ้นมาให้พ่อนะคะ ให้พ่อได้ปลูกกกไม้กกไหลไปเด้อค่ะ นี่บ่อนนี้ก็เป็นกกมะเขือเด้อค่ะ ที่ได้ปลูกไว้ ต้นนี้ก็มาใหม่นะคะ เป็นต้นพุทราเด้อค่ะ หรือต้นบักทันบ้านเฮานี่แหละค่ะ เป็นพุทราพันธุ์นมสดนะคะ ปลูกสองต้นค่ะ นี่บักเขือก็เริ่มเป็นดอกออกหน่วยเด้อค่ะ หน่วยก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกบ่จักมื้อสตังค์ก็อาจสิได้เก็บนะคะ นี่ก็เป็นกกบักทันอีกต้นหนึ่งเด้อค่ะ ขามาอีกคันนาฝั่งหนึ่งเด้อค่ะบนนี้ก็เป็นกกชมพู่เด้อค่ะพ่อก็เอามาปลูกนี่ค่ะปลูกไปเรื่อยๆเลยนี่ค่ะย่างไปทุกคนก็สิเห็นนะคะ นี่สิปลูกสองฝั่งทางเลยเด้อค่ะฝั่งนี้ก็เป็นกกชมพู่ค่ะฝั่งนี้ก็เป็นกกบักเขือเด้อค่ะแล้วก็มีบักพริกเครือนำนะคะหรือว่า บักพริกกะเหรี่ยงบักพริกขาวเนี่ยแหละค่ะนี่ พ่อกะซื้อมาปลูกนะคะปลูกไว้กินปลูกไว้ขายค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอแฮงค่ะต้นนี้ก็คือต้นละมุดนะคะกะเป็นละมุดพันธุ์กะสวยมาเล่เด้อค่ะพ่อกะสั่งมาค่ะต้นนี้เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดเด้อค่ะพ่อกะปลูกหลายต้นเลยนะคะละมุด นี่ค่ะต้นนี้ก็เป็นละมุดต้นใหญ่เด้อค่ะต้นนี้ก็คือไปซื้อมาเองเด้อค่ะเป็นต้นแบบช่ำกิ่งเด้อค่ะนี่เพิ่นกะ เป็น ยอดออกยอดใหม่แล้วเด้อค่ะแล้วก็มีดอกมีหยังเริ่มตุ้มๆออกแล้วนะคะนี่ ค่ะ นี่ค่ะย่างตามคลองมาจนสุดนะคะก็สิเห็นทออยู่สองทอเด้อค่ะทอต้นนี้นี่ก็สิต่อไปอีกคลองหนึ่งเด้อค่ะทอต้นนี้ก็ต่อลงสระนั่นเองค่ะเดี๋ยวสตังสิพาย่างมาเบิงคลองก่อนนะคะนี่ค่ะคลองบนนี้ก็เป็นคลองที่ เฮ็ดใหม่เด้อค่ะบ่ได้ขุดนะคะบนนี้เป็นคันนาอยู่แล้วค่ะแล้วลุงก็มาดันดินขึ้นให้เป็นร่องคลองแบบนี้นะคะ พ่อก็ได้สั่ง ข่าแดงใหญ่มาปลูกนะคะนี่สั่งมา หลายเลยเด้อค่ะ ปลูกไว้เป็นกอเป็นกอจังสีเลยค่ะนี่แล้วก็เอาเฟืองคลุมไว้นะคะคลองนี้ก็สิยาวตั้งแต่ บอนนี้นี่ค่ะยาวไป จนฮอด กก หว้าเด้อค่ะแล้วก็สิเลี้ยวมาบอนนี้ค่ะเป็นทางออกนาพอดีนะคะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ พอย่างมาจนฮอดกกหว้าเด้อค่ะบอนนี้ก็เป็นคลองนะคะแล้วก็สิมีท่อน้ำนะคะต่อเพิ่มมาบนนี้นี่อันนี้ก็เป็นคลองอีกฝั่งหนึ่งเลยเด้อค่ะ เป็นคลองยาวไปเรื่อยๆค่ะนี่ ยาวไปบนนี้ค่ะจนฮอดทางออกนาเลยเด้อค่ะกะตอนนี้น้ำกะไหลทะละฮอดเด้อค่ะเนื่องจากแดดกะเพิ่งออกเด้อค่ะก็เลยบ่มีน้ำอยู่ในคลองเลยนะคะ ตัวเนี่ยของพ่อบ่ได้ปูผ้ายางค่ะถ้าหากว่า น้ำเพิ่นขังไว้เด้อค่ะดินเพิ่นบ่ได้ถือผ้ายางเนาะค่ะมันก็สิซึมลงไปเรื่อยๆค่ะก็เลยทุกเช้านี่น้ำเพิ่นก็สิหายเด้อค่ะจนกว่า น้ำบาดาลสิสูบมาฮอดเด้อค่ะเพิ่นก็จังสิมีน้ำเต็มคลองอีกเทื่อค่ะล่ะค่ะทั่วฟังคลองนี่เสร็จแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวเฮาสิพามาทั่วฟังสระกันดีกว่านะคะนี่ก็เป็นท่อที่ต่อมาจากคลองนะคะเวลาน้ำมาฮอดเพิ่นก็สิไหลออกจากท่อตัวนี้เลยเด้อค่ะกะบริเวณขอบสระนะคะพ่อก็ได้มีการปลูกบักฮุ่งไว้นำนะคะนี่ปลูกไปจนสุดพูนเลยเด้อค่ะแล้วก็บนขอบๆอีกนะคะมีแซมกับบักฮุ่งเด้อค่ะก็เป็น กกผักขานะคะ หรือว่าชะอมนั่นเองค่ะ กับบ่อนนี้นะคะ เป็นต้นฝรั่งค่ะ เป็นฝรั่งเนื้อแดงเด้อค่ะ สตังค์ก็ลืมคือกันค่ะว่าพันธุ์อีหยังนะคะ นี่ทุกคน ต้นนี้เด้อค่ะ เป็นผักขาที่พ่อสั่งมาค่ะ เป็นผักขาไร้หนามเด้อค่ะ นี่ เบิ่งค่ะ บ่มีหนามพอเม็ดเลยเด้อค่ะ นี่เบิ่งค่ะ ซ้ำปลูกไปเกือบเดือนแล้วค่ะ เพิ่นกะเริ่มแตกยอดออกใบขึ้นมาหลายแล้วนะคะ นี่ น้ำสระกะเต็มแล้วเด้อค่ะ นี่ กะสูบมาเรื่อยๆค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ น้ำเพิ่นกะสิออกจากฮูนี่เด้อค่ะ แล้วกะสิลงมาใส่สระค่ะ แต่ก่อนนี้น้ำสระกะสิบกอยู่นะคะ พอสูบน้ำบาดาลใส่กะเกือบเดือนแล้วค่ะ ที่สูบใส่สระแนวนี้เด้อค่ะ ค่ะ ต้นนี้ย่างมาฮอดนี้เด้อค่ะ ก็มีกกบักม่วงนำเด้อค่ะ เพิ่งปลูกมาได้ 2 ปี เขากะทันละเป็นดอกเป็นหน่วยเด้อค่ะ สตังค์กะจำบ่ได้ว่าเป็นพันธุ์อีหยังนะคะ อันนี้กะต้นบักกูดก็มีเด้อค่ะ แล้วก็มีต้นบักพร้าวเด้อค่ะ อยู่บ้านเอามาปลูกค่ะ นี่บ่อนนี้กะเป็นซิกเนเจอร์คือกันนะคะ ผักสาบนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้เป็นต้นผักสาบเด้อค่ะ ที่พ่อชำไว้เด้อค่ะ แล้วก็เอามาปลูกอยู่นานำนะคะ นี่ปลูกตั้งแต่บ่อนนี้ค่ะ ปลูกค่ะ ต้นนั้นเป็นข้างใหญ่เด้อค่ะ ต้นนี้ก็ยังเฮ็ดข้างทันสุดเด้อค่ะ พ่อกะไว้ประมาณนี้ นี่เบิ่งค่ะ ต้นผักสาบค่ะ น้ำ เวลาสิให้น้ำก็ตักจากในสระนี่แหละค่ะ น้ำเพิ่นขึ้นสูงกะตักง่ายเด้อค่ะ นี่ เบิ่งค่ะ ต้นนี้ เริ่มเป็นตูมดอกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่สิใหญ่ขึ้นมาแน่เด้อค่ะ เนื่องจากพ่อก็เอามาปลูกไว้ นี่ ต้นนี้เป็นข้างใหญ่เลยเด้อค่ะ พ่อก็เฮ็ดไว้ค่ะ โตเสานี่พ่อก็ใส่ท่อ PVC เด้อค่ะ แล้วก็เทปูนใส่ค่ะ เทปูนผสมหินลงไปเด้อค่ะ เทใส่ให้เป็นเสาค่ะ นี่แข็งแรงแฮงเด้อค่ะ มั่นคงค่ะ เลยฝั่งพุ้นออกมาเด้อค่ะ บ่อนนี้กะสิเป็นสวนพริกเด้อค่ะ พ่อก็ปลูกไว้สามแถวนะคะ ปลูกมากะน่าสิ 3 เดือนได้แล้วเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เพิ่นก็ยังมีให้เก็บกินเก็บขายอยู่เรื่อยๆเลยเด้อค่ะ มีทั้งหน่วยแดงหน่วยเขียวปะปนกันไปเด้อค่ะ พ่อกะให้น้ำจากในสระนี่แหละค่ะ ก็ใส่เป็นระบบน้ำหยดคือกันเด้อค่ะ แล้วก็บ่อนขอบฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นผักขาคือกันค่ะ ผักขาไร้หนามเด้อค่ะ อันนี้ก็สิมีกอตะไคร้ กอสิงไคนำเด้อค่ะ นี่ปลูกไว้ค่ะ ไว้กินนะคะ บ่ได้ปลูกหลายอีหยัง นี่ผักคะนี่ก็ปลูกหลายพอสมควรเลยเด้อค่ะ มันนี่ก็เป็นต้นอะโวคาโดเด้อค่ะ ปลูกมาน่าสิ 2 ปีแล้วค่ะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปทัวร์สวนของสตังค์ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะคะ สตังค์ก็หวังว่าคลิปนี้เด้อค่ะ ก็อาจสิเป็นประโยชน์ให้กับผู้ใดที่กำลังเจาะน้ำบาดาล เฮ็ดคลองไส้ไก่ อยากปลูกพืชปลูกผัก ก็สามารถมาเบิ่งคลิปของสตังค์ได้นะคะ สตังค์ก็ขอโตจบไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณที่เบิ่งคลิปนี้จนจบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย